อ่ะพี่น้อง เอาอ้อยอย่าขาด ไอ้เคยกินแซ่บครับสวัสดีครับพี่น้องนะ มันได้ก้อยกุ้งพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกันเด้อ ยอมกินเด้อคงกินหน่อยมันจะเบิด
อืม
บ่มีเงินซื้อได้เด้นี่ ฮ้อนเด้อ สี่โมงแล้วเด้อนี่ แดดท่วมท่าอยู่
อืม เห็นก็จะลงเฟซมา คนขามไปเมืองลาว ทั้งหนองคายทั้งมุกดาหาร ทั้งนครพนม คนหลายครับ มาไหมครับ อืม การมันวันมันได้เสียก็ก็ใบ แปลกเนาะ ก้อยกุ้งมันมักเขากับกับยอดกวางเนาะ เปรี้ยวฝาด ครับ ว่ากาการพี่ก็ยังกว่าไอ้ ว่าการใหญ่คน จะเบิ่งได้ไปน้อง อืม มันเป็นคำเนี่ยง่ายเลย จับเลยวะ
โอ้โหเผ็ด
อืม
ซื้อเด้อเลขมันน่ะ
กินหมูกินหมู
สิบอกเลข หกเจ็ดเจ็ดหก ซื้อก็ซื้อเจ็ดเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดสาม ทำนั่นแหละ กินเผ็ดแล้วก็เจ็บท้อง
อืม กินข้าวแตงโมได้บัด กินเรากุ้งย่อม เอาแม่ เป็นต้องความหวานของข้าวใช่ไหมครับ อากาศมันไม่ร้อนแต่พี่น้องเลย อยากจะมุกดาหารติดลบหนาวอย่างเนาะ อืม ตอนนี้มีแต่บวกห้อนขึ้น
ปลาแสบใสดิ เผ็ด เอาหัวอาหารมาเทให้กูหน่อยหน่อยด้วย
อืม จอดได้หกนาที
พกกับพ่อเราอ้วน เออ กินข้าวแล้วก็สิได้เดินทางเลยพี่น้อง เดินทางไปไซโนเดินทางไปไซโน เดินทางกลับคุ้มลำเนา ไปเที่ยวสวรรณเขต <laughs> ไปนำกันเด้อจ้า คนไปนำกันนำขา นำกันเด้อค่ะเด้อ พากันไปเที่ยวลาว
อยากจะไปล่องลาวไปเที่ยวน้ำโขงเอาเอาเห็นว่า
<laughs> ไปเที่ยวสวรรณเขต ไปให้มีความสุขสนุกสุขนานเนาะพี่น้องนะ อยู่ในหนารถและอารมณ์ดีพี่น้องเพราะว่ามันมีแอร์มันเย็น
ทำไมคุณถึงไปนั่ง
เพราะลมมันเย็น
โฆษณาตาว่าเป็นเด็กใหม่ ไปแล้วพี่น้อง ขึ้นรถแล้ว ข้ามเล่ากัน ไปเรียนสงกรานต์คุณพี่น้อง แม่มน แม่โคมน <laughs> ใส่ลูกสาวก่อนเดี๋ยว เออ ฮ้อนหลายคนกันหลายพี่น้องเลย ฮ้อน ให้เฮา
หัวอยู่เรื่องทาง
โอ้ยง่วงแล้ววะ ห้อง ข้ามมาแล้วก็ไม่มีรถเมียบ้าน <laughs>
มีรถพี่น้องเห็นอะไร
มันนั่นมันรถโคตรหลายพี่น้องเลยซอยกี่ได้ขึ้นเนาะ ถ้าข่อยบ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปเลย เพราะว่ามันแง่กันขึ้นรถ
คนเป็นพัน
เออ เขามีเวลาได้ถ่ายคลิปเลยพี่น้อง
เหนื่อยด้วย
แสดงว่าปีนี้สงกรานต์เล่นอยู่ลาวเนาะ
เล่นสงกรานต์เรากะครับ
อืม รถส่งของ อ่าพี่น้องเจ้าหน้าที่มันเฮ็ดตอนงานเงี่ยมขึ้นพี่น้องพวกนี้ ถึงทำถึงตอนกลางคืนเลยเพราะว่าสงกรานต์เนาะพี่น้องด้าน ด้านนั้นลาวเงี่ยมขึ้นพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะ รอแม่น้อยแฟมิลี่มารับอยู่พี่น้อง มันบ่มีรถเด้ เอาหน้านั้นคือว่าจะไปซื้อน้ำมากินเพิ่นยางมาแล้ว บ่มีบ่น้ำ มันอยากกินน้ำก็ได้กินฮอนน้ำบัดนี้
น้องเบิ่งหน้าข่อยเหือย่อยยังยังอยู่ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพอตกเอาเลย พี่น้องข่อยสิบอกว่าให้เด้อมื้อเช้านี่มื้อบ่ายนี่มื้อเที่ยงนี่ข่อยเที่ยวมาจอบอยู่ด่านประมาณสามเถื่อกับผัวข่อย มาจอบเบิ่งว่าคนสิเบิดยามใด บอกไว้เลยค่ะทุกทุกคนค่ะ คนเป็นพัน รถนี่เขาออกเทอละสองคันสองคันเลย ก็เลยมาได้รอบสุดท้ายรอบหนึ่งทุ่มเลยข่อยกับผัวข่อยน้องมานา ข้าจะว่าบ่มีคน โคตรร้อนน่ะ จักหอบพี่สังในอีนุ่งอีนิ่งเสื้อผ้า <laughs> เอาใส่ถุงยาง <laughs> เอาใส่ถุงยางหอบเลยเสื้อผ้าข่อย อืมแล้วที่แม่เราไปซื้อเอาข้างหน้า
ใครแต่ตัวเองมีถุงอยู่
อืมผ้าสั่น
เอาถุงมาใส่
เอาถุงอันข่อยซื้ออันปืนฉีดน้ำให้มาหน้าน้อยค่ะเด้
โอ้แล้วเอาคนเสียผ้าเลย
แม่นปืนสองกระบอกมาหน้าน้อยอันหนึ่ง
เจ้าคนเสียผ้าขอยนำบ่ล่ะ
ทักขอยบ่ฮู้อยู่พุ่นก็มี
เออ
ของเจ้าอยู่พุ่นก็มีเขาบ่ได้เอามาเบิด
เออเขาก็จะไปประมาณสี่ห้ามื้อเนี่ยเนาะ
เออแล้วแต่
หกอาทิตย์นะ
เจ้าก็กลับมาก่อนข่อยก็ได้ อืมเพราะว่ามานาน
ต้อง ต้องเตรียมของลูกเลย
ถ้าเทื่อค่ะพุ่นละหายพญายเพชรมาก่อนพี่น้องเอ้ยข่อยก็มาหน้าอาจจะอยู่ลาวก่อนก็ได้ อืมประมาณยี่สิบกว่าแล้วค่อยกลับข่อยนะเจ้านะกลับมาก่อนรถ
เอาจะไปอยู่อะไรหลายวัน
เอาให้ข่อยเจ้าพระชัยข่อยเมื่อให้ยังข่อยมีธุระอีหยังข่อยก็อยากอยู่เล่นน้ำแม่น้ำพี่น้ำน้องน้ำ บ้านข่อยเองนะดัวสร้างว่าเทเจ้าก็ต้องเข้าใจข่อยแน่เห็นว่าก็ได้ บักแดงน้อยกับอาหารช้องกระสอบพี่น้องเทอ้าเลย หากินน้อยเดียวอืม
เลยสิบหกสิบเจ็ดนะไอ้ครับ ให้เมื่อสงกรานต์
บายบายเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สาวน้อยเราสิมาหับพี่น้องโทรให้หมู่มาหับเพราะหมู่ก็จะหน่อยพอสิมาก็เลยบ่อยากกันนั่นรบกวนกันเลยอันสาวน้อยเราสิมาหับเองบัดนี้ สาวน้อยแม่น้อยแฟมิลี่บายบายเด้อพี่น้องเบิ่งในเหือข่อย หน้าข่อยก็ซิ้วขึ้นหน้าเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย โอนรถน้าสาวข่อย มาโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย รถน้าสาวข่อย มันแล้วมัน <laughs> จ๊ะเอ อ่ะไป
ไป เอาว่าวันบ่ได้มานำบ่เอานี่ไปใส่นี่มันนี่ไว้ที่ไหน เอาขึ้นที่ร้านก่อน
ปลดล็อกก่อน